มาดูวิธีการเปิด อีเมลนะครับ ที่ได้รับมาเป็นไฟล์ PDF นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ใน Gmail นะครับ โดยใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ อันนี้คือเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เปิด Gmail ขึ้นมานะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เข้ามานะครับ ไฟล์อีเมลที่เข้ามานะครับ เดิมทีจะเห็นหัวข้อเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับ ก็เมื่อเห็นไฟล์ที่ได้รับอีเมลมากดคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับโอเค ต่อมานะครับเราเอาเมาส์ไปเตะดูนะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดลงเครื่องคอมของเรานะครับ อันนี้นะครับคือดาวน์โหลดลงเครื่องคอมของเรา แล้วค่อยเปิดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดลงมาคือคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ มันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้คือทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะมีหัวลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ลองคลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับเขาถามว่าจะเปิดไหมนะครับ หรือจะเปิดแค่โฟลเดอร์นะครับ ลองเปิดแค่โฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้นะ ลองเปิดดูนะครับอันนี้คือไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นะครับ ชื่อนี้นะครับ ดาวน์โหลดวันนี้นะครับ ชื่อนี้นะครับ เวลาอันนี้คือดาวน์โหลดไฟล์เฉยๆนะครับ แต่ยังไม่เปิดไฟล์ เวลาเปิดไฟล์ให้ทำการดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเปิดไฟล์ PDF นะครับ นี่นะครับ เปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ผมใช้โปรแกรมชื่อโปรแกรม Foxit นะครับ Foxit นะครับ เห็นไหม Foxit นะครับ เปิดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นไฟล์ เป็นเนื้องานที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับ อันนี้คือตัวไฮไลท์นะครับ ตัวไฮไลท์ข้อความนะครับคือตัวนี้ แต่ละโปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราใช้นะครับ อันนี้ตัวเลือกข้อความนะครับ นี่ตัวเลือกข้อความนะครับ ก็สามารถเลือกข้อความได้นะครับ ถ้าจะไม่ให้ลงไฮไลท์นะครับ ก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ เวลาจะสั่งปริ้นก็คือไปที่รูปเครื่องปรินเตอร์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องปรินเตอร์นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เลือกขนาดนะครับ เลือกชื่อปรินเตอร์นะครับ เลือกจำนวนที่สั่งปริ้นนะครับ เลือกกระดาษนะครับ ที่เราต้องการจะปริ้นนะครับ option ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเครื่องแล้วแต่ยี่ห้อที่เราใช้ปรินเตอร์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องไปหาเองนะครับบริเวณนี้นะครับ ผมใช้ตอนนี้ผมใช้เป็น Epson L405 นะครับ หน้าตาเลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่บอกคร่าวๆได้อยู่นะครับ เช่น ชื่อปรินเตอร์นะครับจำนวนพิมพ์นะครับปริ้นเป็นขาวดำนะครับปริ้นทั้งหมด หรือปริ้นแค่หน้าปัจจุบันนะครับ ขนาดของกระดาษนะครับเลือกได้นะครับ เวลาตั้งค่ากระดาษเนี่ยหรือตั้งค่าปรินเตอร์เนี่ยไปที่ตรงนี้นะครับ property นะครับ property นะครับ นี่ครับ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เป็นของยี่ห้อ Epson นะครับ L405 นะครับก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกประเภทกระดาษนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้เป็นกระดาษจดหมายนะครับและเชิญครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น A4 นะครับ ปกติเราใช้ A4 กัน นี่ฮะ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อันนี้คือ Portrait กับ Landscape นะครับ Portrait คือแนวตั้ง Landscape คือกระดาษแนวนอนนะครับ Paper Type นะครับ เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ไม่ใช่กระดาษอานมันนะครับ กระดาษด้านคือ Matte นะครับ กระดาษ Gloss คือกระดาษมันนะครับ เราเลือกเป็นธรรมดานะครับ เป็น Plain นะครับ Quality นะครับ นี่คือปริ้นความละเอียดธรรมดานะครับ Standard ถ้าความละเอียดสูงจะเลือกเป็น High นะครับ ถ้าปริ้นหยาบๆเลือกเป็น Draft นะครับ ในที่นี้เลือกเป็น Standard นะครับ อันนี้ปริ้นสี อันนี้ปริ้นขาวดำนะครับ Grayscale คือขาวดำสี Color นะครับ อันนี้ปริ้นสองหน้านะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้คือดูก่อนที่จะปริ้นนะครับเราเรียก print preview นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าติ๊กก็คือจะยังไม่ปริ้นนะฮะ โปรแกรมจะดึงภาพมาให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยปริ้น เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยค่อยกดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ ไฟล์นี้จะถูกส่งไปที่เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นออกมานะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คร่าวๆนะฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทบทวนใหม่นะครับ หลังจากเราเปิด Chrome ขึ้นมานะครับเบราว์เซอร์ Chrome ขึ้นมาแล้วก็ทำการล็อกอินอีเมลนะครับล็อกอินอีเมลเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้จะเป็นรูปที่เราตั้งไว้นะครับ ของเราเองนะครับ นี่คืออยู่ใน Gmail นะครับ อีเมลที่วิ่งเข้ามาจะอยู่ในนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ไฟล์ที่เขาแนบมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปวางทับนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดลงเครื่องลงมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดลงมานะครับ หลังจากกดปุ่มนี้เสร็จแล้วสังเกตด้านล่างซ้ายของจอนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ไฟล์ที่ตั้งชื่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วทำการคลิกคำว่า Open ก็ได้นะครับ เปิดเลยนะครับ Open ไฟล์ตัวนี้นะครับ เปิดเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ในที่นี้ผมเปิดด้วยโปรแกรม Foxit นะครับ Foxit Reader นะครับก็เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สั่งปริ้นเลยที่รูปเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี option ให้ปรับอยู่ที่ Property นะครับ ลองไปปรับดูนะครับ ก็จะสามารถสั่งปริ้นได้เลย เวลาปริ้นก็กดโอเคนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ